ดาว เด็กสาวบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่ง ที่โตมากับความยากจน หลังพ่อเสีย แม่กับพี่ชาติก็ปล่อยให้ดาวเป็นคนแบกรับทุกอย่างในบ้านแทน หาเงินได้วันละไม่ถึงร้อย แต่ไม่เคยบ่น เพราะต้องดูแลครอบครัวให้ได้ ดาวจึงตัดสินใจไปทำงานโรงงาน ก่อนไป ยื่นเงิน 200 ให้แม่กับพี่ชาติ แม่ยังทิ้งท้าย ไปแล้วอย่าลืมส่งเงินมานะ ดาวไม่พูดอะไร แค่ยิ้มรับ ชีวิตสาวโรงงานของดาวไม่ง่าย อยู่ห้องเช่าเล็กๆ เสื่อผืนหมอนใบ กินแค่ข้าวไข่เจียว มาม่า แต่ดาวก็ยังยิ้มได้ เพราะอย่างน้อยเธอส่งเงินให้แม่ได้ทุกสิ้นเดือน แต่ดาวโชคดี เจอบีม เพื่อนร่วมงานที่น่ารัก บีมแอบรู้ว่าดาวส่งเงินให้แม่หมด เลยแบ่งข้าวให้ดาวบ้าง แถมพูดให้กำลังใจเสมอ แต่แม่และพี่ชาติส่งไลน์มาขอเงินไม่หยุด แกลืมเหรอว่าบ้านนี้รอใช้เงินจากแกอยู่นะเว้ย ดาวก็เริ่มรู้สึกว่าเธอไม่ใช่ลูกแล้ว เธอคือตู้ ATM ของบ้านนี้ แต่ดาวก็ยอมทำโอทีทั้งเดือน หาเงินส่งให้ บีมถามดาวตรงๆ แกไม่เหนื่อยเหรอวะ ส่งเงินให้บ้านหมด แต่ตัวเองต้องนั่งซดมาม่า แต่ดาวดูไม่มีทางเลือก บีมเลยบอกดาวว่า มีงานที่พัทยา เป็นเด็กเอ็น งานง่ายๆ ไม่ได้ขายตัวนะ แต่ได้เงินวันละพัน สบายๆ ดาวอึ้ง แต่ก็เริ่มลังเล สับสน สุดท้าย ดาวไปพัทยากับบีม ที่นั่นมีพี่เอ๋คนดูแลเด็ก พูดจานิ่มๆ แต่สายตาเยือกเย็น เด็กเอ็นครั้งแรกก็จะเขินๆ หน่อย แต่เดี๋ยวก็ชิน